มาดูครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ ครึ่งแรกสีแดงครับหมู่ห้านำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์จากหมายเลขหนึ่งครับ สิริภพบัวทองอ่าถ้าประกาศชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเบอร์ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ครึ่งเวลาหลังหมู่ห้าจะเขี่ยบอลเล่นก่อนนะครับ หมายเลขแปดสิบแปดวรากรคำโสภาเอาเสื้อของ ธีรพงษ์มาใส่ ตัดไม่ตรงกรอบเลยครับ ออกเส้นหลังไป หนึ่งต่อศูนย์ครับสีแดงนำ เรามาดูกันว่า ผลจบจะเป็นยังไงติดตามกันต่อไปครับ สมหมาย สมหมายเอี่ยมสนิทนะกระดกจุดผู้ไปวรากรคำโสภามงชงไป ต่อส้นไม่ผ่านเอกพลเคาะมาให้กับธเนศธเนศมาให้กับหมายเลขสิบสามครับ เอาสมหมายโยกเข้าขวาหลายไปทียิงโอ้โหชนคานครับธเนศเกลือผู้ ยังไม่มีจังหวะสับครับลูกกระชอกมาถึงณรงค์ม่วงทองตวัดเปิดไปมองชงเข้ามากองหลังเคลียร์ไว้อีกทีนึงธเนศเกลือผู้หมู่สามได้ตวัดมาให้สมหมายจับไม่อยู่ทันไหมสมหมายเอี่ยมสนิท สมหมายยังทันอยู่ครับพลิกออกมา ยิงมุมแคบโอ้โหเตะคืนได้แล้วครับ โอ้โหตรงนี้ ตากล้องโดยอมรเคลียยาจับไว้ทันด้วยมั้ง
เปี้ยเลยลูกเมื่อกี้
เปียเลย <laughs> โอ้โหสุดยอดติดตามดูได้นะครับทุกคู่ คืนนี้ พิมพ์คำว่าคลองพิไกรเกม เป็นวรรค ครั้งที่สิบสองครับ โอ้โห ลง YouTube ว่าใครที่มีโทรศัพท์มือถือเล่นเน็ตเล่น Facebook ได้นี่เข้าไปดูได้เลยจะเข้า YouTube หรือ Google ก็ได้ คำค้นหา พิมพ์คำว่าคลองพิไกรเกม เอาตรงนี้ สุรศักดิ์ขอนทองหมู่สามขอเข้ามาให้กับหมายเลขสิบสามครับพิเชษสุขดีให้ณรงค์ม่วงทองลงไม่ยิงไม่ได้ครับจับไม่อยู่ครับพิเชษ พิเชษวรากรคำโสภากระชากไปเองครับ ล็อกซ้าย จ่ายทะลุมาเอ้ามาเกือบไปครับปีชาป้อมคำผู้รักษาประตูรับไว้ได้ครับ ปีชาคว้างบอลเปิดมา
ว่าไม่ดี
อ่าได้ หมู่ห้าได้นะครับวรากรให้สั้นมา พิเชษพิเชษสุขดีเอาแต่มาให้สมหมายเอี่ยมสนิทสมหมายไหลต่อให้ธเนศเครือผู้ธเนศทำท่าจะสับเปิดมาโอ้ไม่ทันครับพิเชษสุขดี โอ้ ก็คู่ต่อไปเตรียมตัวแล้วครับหมู่หนึ่งกับหมู่เจ็ดโอ้โหมันทุกคู่ครับวันนี้ ในแบบฉบับกีฬาภายในตำบลคลองพิไกร หมู่ห้าได้บอลผู้สาประตูครับชัยวัฒน์ศรีสวัสดิ์เปิดมา ติดณรงค์ม่วงทองเอาบอลลงไหลมาให้กับพิเชษสุขดีพิเชษต่อให้ธเนศ ยิงไกลเลยครับรอดธเนศซ้ำอีกทีไม่ได้ครับซ้ำอีกทีโอ้โหประตู
ฟาว
เป็นการชาร์จผู้สาประตูไปครับจังหวะสอง โอ้โห ก็นำเป็นชุดเลยครับไม่ได้ครับตรงนี้ เอาเกี่ยวไม่ถึงครับ ลูกมาถึงวรากรณรงค์ม่วงทองสุรศักดิ์ขอทองมงมาเข้าทางของหมู่ห้า ไหลขึ้นหลังมาเริ่ม เข้าขากันมากขึ้นครับโดนณรงค์ม่วงทอง จ่ายสายก้อย สมหมายบางเพกออกมาได้ครับสมหมายเอี่ยมสนิท จ่ายเข้ามาให้กับธเนศดีดคืนมาให้ณรงค์เอาบอลลงได้ครับ สมหมายกวาดก็ธเนศแต่งบอลหนึ่งจังหวะธเนศเครือผู้ เอาบอลหนีผู้สาประตู โอ้โห ผู้สวนบอกเป็นการชาร์จ
ชาร์จ
ผู้สาประตู <coughs> เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ผู้สาประตูบอลมาตั้งครับชัยวัฒน์ศรีสวัสดิ์เปิด พิเชษสุขดีมงชงมาวรากรจิ้มถึงก่อนครับธเนศเข้ามาแย่งเอาของหลัง หมู่ห้าตัดบอลได้ครับ ไปได้ไหม
ชนข้างหลัง
อ่าชนจากด้านหลังครับ ฟรีคิกของทั้งฝั่งหมู่ห้าครับ เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งครับสีแดงหมู่ห้าสีดำหมู่สามครับวรากรลองซัดไกลเลยครับ คู่ต่อไปเตรียมตัวนะครับหมู่หนึ่งกับหมู่เจ็ด หมู่หนึ่งก็เคยเป็นอดีตแชมป์เหมือนกันนะหมู่หนึ่ง ที่เป็นแชมป์แย่งจากหมู่สี่ก็มีหมู่หนึ่งหมู่ สองแล้วก็หมู่สาม หมู่สี่รู้สึกของแชมป์ เจ็ดสมัยหรือแปดสมัยนะ
ใจขึ้น
ส่งคืนให้ ผู้สาประตูฝั่งนี้ ปริชาป้อมคำมาที่พิเชษขอคืนให้เอกพลบุญสุขหายจากจอไปนานแล้วเอกพล เอาโดนวรากรคำโสขาของหมู่ห้าดักไว้ได้ครับวรากรไหลมาไม่มีใครครับคิดว่า เพื่อนจะเติมกราบขวา พิเชษ พิเชษเคาะออกเข้ากลางมาให้กับธเนศ ธเนศ โอ้ลูกนี้โดนดักไว้ได้ครับโดนโต้แล้วครับปลากรจิ้มไม่ทะลุครับพิเชษสุขดีหมู่สามได้บอลจ่ายเข้ากลางไว้ธเนศเครือผู้ธเนศออกบอลเร็วมาให้กับณรงค์ม่วงทองยิงโอ้โหเฉียดเสาสองไปนิดเดียว เกือบไปครับ เริ่มเกมใหม่ครับทั้งฝั่งหมู่ห้า ชัยวัฒน์ สุรศักดิ์ขอสั้นๆมาพิเชษ ธเนศเครือผู้ไหลทะลุออกมาด้านข้างให้ณรงค์ณรงค์โอ้โหลูกนี้แม่กาจะเปิดให้สมหมาย ลูกเลยไปถึงผู้สาประตูชัยวัฒน์ศรีสวัสดิ์ อ่า เปล่าก่อนที่จะเล่นฟุตบอลครับ เริ่มเกมใหม่ครับฟรีคิกของทั้งฝั่งหมู่สามครับเอกพลบุญสุขเปิดมาให้ธเนศเครือผู้ธเนศหาบอลไปเองครับ ณรงค์ม่วงทองเปิดเอา ไหลต่อมาให้กับสุรศักดิ์ขอนทองเล็งแล้วยิงโอ้โหเข้าหน้าต่าง หนึ่งต่อหนึ่งครับยังหนึ่ง ครึ่งเวลาหลัง พิเชษ ลงมาถึงธเนศเครือผู้ไหลออกขวาไปให้สุรศักดิ์ จ่ายเข้ากลางมาให้สุรศักดิ์ขอนทอง สุรศักดิ์ตวัดเข้ากลางมาให้พิเชษไหลแถวสองชงมาให้ธเนศธเนศยังไม่มีจังหวะเอาพลิกเข้าขวาไหลไปให้สุรศักดิ์ขอนทองยิงโอ้โหติดกองหลังครับ ไม่ได้ครับบอลออกด้านข้างผู้ตัดสินให้ทั้งฝั่งหมู่สามได้ทุ่ม คู่ต่อไปเตรียมตัวหมู่หนึ่งพบหมู่เจ็ด ไปได้ครับตรงนี้ เอาตรงนี้ผู้ทำประตูเลยครับ สิริภพ ไปได้ไหมเจอเอกพลบางไว้ครับ เอกพลบุญสุข เอกพลเปิดมาติดวรากรครับล็อกหลบสุรศักดิ์ไปได้ครับ วรากรจ่ายริมเส้นมา ไม่ผ่านพิเชษสุขดีครับธเนศเห็นสมหมายยืนอยู่ครับ เอาติดบล็อกกันณรงค์มองชงไว้ให้ทำ ไม่ผ่านกองหลังสะบัด อ่า <laughs> เชียร์บอลต้องอย่างนี้แหละถึงจะสนุกเชียร์เงียบๆไม่หนุกอ่ะ
เปลี่ยนตัว
อ่ามีการเปลี่ยนตัวเอาหมายเลขเก้าเข้าครับ หมายเลขเก้านี่ก็ เออ ไม่ได้ใส่เบอร์มา เสียงอะไรเนี่ย ว่าปิดไปก่อน มันอาจจะสะดุดตรงนี้ก็ได้ ณรงค์ม่วงทองหมู่สาม ณรงค์ ออกขวาไปให้สุรศักดิ์ขอนทอง สุรศักดิ์คืนมาที่ณรงค์ม่วงทอง ณรงค์หลอก ไปได้ไหมกระชากไปเองครับ อ่า
หลักไม่ดี
อ่า <laughs> เสียหลักล้มไปครับ หมู่ห้าได้บอลนะเสมอกันอยู่ครับหนึ่งต่อหนึ่งวรากรคำโสภา นัดแรกของหมู่สาม ล็อกด้วยซ้ายหลบอีกคนนึง ไม่ผ่านกองหลัง อยากได้อยู่ครับหมู่ห้าข้ามฟากมา ให้กับหมายเลขอะไรหนึ่ง สิริภพหรือว่าไม่ใช่ครับ อ้าวลูกนี้จะจอยิงโอ้ปีชาป้อมคำเซฟไม่ได้ครับ เกือบไปเลยครับแม่สิริภพบัวทอง
เป็นตัวเป็นตัว
อ่าเปลี่ยนตัวเอาหมายเลขอะไรออก เอาณรงค์ม่วงทองออกเอาหมายเลขเก้าครับ ภูเบศดาวเล็กลงไปแทน สุรศักดิ์ขอนทองจ่ายมาเข้าทางของหมู่ห้าครับ เปิดไปไม่ผ่านกองหลังฝั่งหมู่สามครับเอกพลบุญสุข เอกพล สั้นๆไว้พิเชษ
มีถอยนะครับ
เอกพล ไปได้ไหมแถวสองครับธเนศเครือผู้ยิงซ้ายไม่ตรงกรอบ โอ้โห ยังเสมอกันอยู่ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เอาดักมาได้ครับหมู่สามธเนศเครือผู้
ขอบคุณครับ
โอ้โหตรงนี้ <laughs> สุดยอดมากครับรายการนี้ นายกเทศมนตรีช่วยถ่ายกล้องให้ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ คุณสมเด็จถ้ำน้อย โอ้โหลุงนี้ เอกพลบุญสุข เปิดไปครับตรงนี้อ่าดึงมาไม่ได้ครับพิเชษไหล บอลยังไม่ออกครับตรงนี้ หมู่ห้าล็อกหลบสวยครับตรงนี้ เปิดมาแถวสองอ้าวภูเบศดาวเล็กดักไว้ได้ครับ อ่าปีชาป้อมคำซัดไกลเลยครับ ลงมาถึงธเนศเครือผู้ครับน้ำกระจายเลยครับ พกน้ำไปด้วยล่ะ พกน้ำไปด้วยล่ะยิงโอ้ลูกนี้ไม่ได้ครับ ประตูเคลียร์ออกมา โอ้โหทีเดียวในโลกครับถือขวดน้ำลงไป <laughs> พิเชษ สมหมายบอลคืนสวยครับตรงนี้พิเชษยิงโอ้โหเต็มข้อแล้วไม่ได้ครับประตูสุดยอดเลยครับตรงนี้ โอ้เข้าจังหวะลูกนี้อันตรายครับสุรศักดิ์ขอนทองปั๊มกันอยู่กองหลังของ ฝั่งหมู่ห้าครับ อ่า อย่างนี้เจ็บต้องก้อนน้ำแข็งด้วยก็จะดีเลยครับ ความเย็นช่วยบ้าง แต่ถ้ามีสเปรย์ได้จะดี เปลี่ยนได้สามคนนะครับ โอ้ฝั่งโน้นให้น้ำเป็นนักมวยเลยครับ <laughs> โอ้โห อ๋อวรากรนะที่ลงปั๊มอยู่เมื่อสักครู่ กับสุรศักดิ์ ไหวไหมนะสุรศักดิ์ขอนทอง จังหวะบวกห้าสิบห้าสิบถ้ารู้ว่าจะเจ็บด้วยกันทั้งคู่นี่ต้องยั้งกัน คู่ต่อไปเตรียมตัวนะครับหมู่หนึ่งกับหมู่เจ็ด เริ่มเกมใหม่ครับคู่นี้เสมอกันอยู่ครับ ปีชาป้อมคำผู้รักษาประตูปล่อยบอลออกไปครับ
แต้มเท่ากันว่าไงนะ
อ่า
คุณ คุณ แต้มเท่ากันว่าไง รับลูกเหรอ
ลงไปได้ไหมลูกนี้หมายเลขหกสมานเอี่ยมสนิทออกขวาไปให้สุรศักดิ์ขอนทองเปิดไกลมาให้ สมหมาย
จักรยานนะ
โอ้โหลูกนี้โอ้โหถ้าเข้าดังไปทั่ว YouTube เลยเนี่ย โอ้โห สมหมายเอี่ยมสนิท เอกพลมงชงมาสวยครับ บอลคืนมาให้กับเอกพลจุดผู้โด่งมาหน้าตรงไม่มีใครครับ
เฮ้ย
<laughs> โชว์หน่อย โชว์ <laughs> อย่าลืมนะครับรายการนี้จะมีไปจนถึงวันที่ยี่สิบแปดครับ วันนี้รอบคัดเลือกรอบแรกครับ วรากรเปิดมาไม่ผ่านพิเชษสุขดี สมานครับสมานเอี่ยมสนิท
โอ้โหผมเพิ่งเห็นตากล้องของพี่โกมินขนาดตากล้องยังเป็นนายกนะครับเจ้าของกล้องจะเป็นใครครับ
โอ้โห คิด
ลองคิดดู
อ่า
อืม ขนาดตากล้องยังเป็นตำแหน่งนายกนะ
โอ้โห คิดดูแล้วกันงานนี้
เจ้าของกล้องจะเป็นใคร
โอ้โหไม่ได้ครับลูกนี้พัวพันกันอยู่หน้าประตูลูกอันตรายครับ บางลูกออกมาได้ครับลูกนี้ ผู้สินให้ทั้งฝั่งหมู่สามได้ทุ่มครับภูเบศดาวเล็ก ภูเบศทุ่มไปโอ้โหตะวัดแหมผู้สาประตู ซัดยาวออกมาแล้วครับติดพิเชษสุขดียังได้บอลอยู่ครับ พิเชษ เปิดให้กับเอกพลบุญสุขตอกส้นไปวรากร บอลออกผู้ตัดสินให้ทั้งฝั่ง หมู่สามได้ทุ่มครับเอกพลทุ่มไกลไปให้กับสมานเอี่ยมสนิทสมานคืนมาให้กับเอกพลบุญสุข เอกพลเปิดข้ามฟากไว้ให้กับสุรศักดิ์ยิงทันทีเลยครับแม่ไม่จับเลยครับ ครับแล้วแล้วผู้ตัดสิน ไพฑูรย์ไพโรจน์สุรเชษฐ์ทองคำป่านกหวีดบริการแข่งขันครึ่งหลังผลปรากฏว่าเสมอไปครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งแบ่งแต้มไป กรณีคะแนนเท่ากันนี่เมื่อสักครู่นี้ทางฝ่ายจัดบอกว่า หรือว่ายังไงนะดิเรก นับลูกได้เสียใช่ไหม
ครับนับลูกได้เสียครับ
อ่า
ครับ
ตอนนี้ก็ ตอนนี้หมู่ห้าก็มี แต้มเป็นเท่าไหร่ละ หนึ่งแต้มมาแพ้มาหนึ่งนัดเสมอมีหนึ่งนัดหนึ่ง หนึ่งคะแนนนะเสมอนะ
ครับก็จดสกอร์ไปแล้วนะครับ ตอนนี้สายนี้เป็นไงครับแต้ม